สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบกับคุณครูชัดพงศ์นะครับในวิชาภาษาไทย สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะไปเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ในเรื่องของ ภาษาถิ่น บอกความเป็นไทย แต่ก่อนที่เราจะไปได้เรียนนั้นสำหรับนักเรียนนะครับที่ นะครับไม่สะดวกที่จะรับชมนะครับ หรือเรียนนะครับออนไลน์นะครับช่วงสอนสดนะครับวันนี้คุณครูก็มีคลิปให้เราด้วยแล้วก็มีงานมาให้เรานะครับให้นักเรียนนะครับนำภาษาพาทีนะครับของป .5 นะครับขึ้นมานะครับ ภาษาพาทีนะครับเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ คุณครูมีงานเพื่อเป็นคะแนนเก็บกับพวกเราด้วย คุณครูให้นักเรียนเนี่ย อ่านในเรื่องของครอบครัวพอเพียง ให้นักเรียนอ่านบทที่1ในเรื่องของครอบครัวพอเพียง พร้อมทั้งนะครับ ย่อความให้ถูกต้องนะครับ
หมุนจนเต็ม นะหมุนจนเต็ม
ตามรูปแบบของการเขียนย่อความ ใส่ในสมุด1เล่ม นะครับ
หากจะให้ตรงกลาง
ย้ำนะครับใส่ในสมุด1เล่มเป็นคะแนนเก็บกับพวกเรา
ขึ้นมา
ให้นักเรียน ย่อความในเรื่องของครอบครัวพอเพียง สำหรับหลักในการย่อความนักเรียนก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับ
เป็นรูปนะครับ
ในหน้าที่ นะครับในหน้าที่สักครู่นะครับ
ให้เป็นรูปนะครับ
เดี๋ยวครูจะเปิดให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับ
เห็นไหม สี่วิธีแล้วนะ การระบายแบบไหนก็ตาม
ในภาษาพาทีนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้ว
ระบาย และการระบายเฉียง
นะครับเปิดไปในหน้าที่71 ลูก
และก็การ
เปิดไปในหน้าที่ 71 นะครับจะเห็นเป็นตาราง
ต่อไปสองวิธีนะครับที่เรา ก็คือว่า
นะครับจะเป็นเห็นตารางของเรานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการย่อความ
เป็นระบายตรงกลางแล้วก็ เส้นแบบ เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องนะครับก็
การย่อความ
ระบายไปได้เลยนะครับ
เป็นการเก็บใจความสำคัญของเรื่อง
ส่วนอันที่สองนะครับ เส้นนะครับ
แล้วก็มาเรียบเรียงใหม่ให้สั้น
ที่
กระชับ ต่อเนื่อง และคงสาระเดิมอย่างครบถ้วน โดยเขียนเป็นสำนวนของตนเอง
ใช้สีเขียว
การย่อความโดยทั่วไปเนี่ย ประกอบด้วย2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกย่อหน้าแรกก็จะบอกที่มาของเรื่องนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นเนื้อเรื่องซึ่งตัวอย่างก็จะตรงกับหน้าที่ 72 ในกรณีนี้นะครับให้นักเรียนทำในสมุดนะครับสมุดอะไรก็ได้ให้นักเรียนหาสมุดมา1เล่มนะครับหามา1เล่ม เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ในด้านในนะครับนักเรียนเขียนวันที่ นะครับ อันแรกเลยให้นักเรียนย่อความก่อนนะครับ การเขียนย่อความในบรรทัดแรกเรานออ่านโทษทีเราย่อหน้าเข้ามานะครับย่อหน้าเข้ามาประมาณ1นิ้ว จากนั้น ในส่วนแรกเราเขียนว่าย่ออะไรล่ะย่อหนังสือเรียน ย่อหนังสือเรียน นะครับตรงนี้จะเป็นย่อบทความ เราเอามาเปรียบเทียบก็ได้นะครับเปิดหนังสือพาทีไปหน้า 72 ไปดูตรงตัวอย่างนะครับ ตัวเรานะครับย่ออะไรย่อหนังสือเรียนก็จะเขียนย่อ นะครับหนังสือเรียนเรื่อง ครอบครัวพอเพียง ผู้แต่งคือใครล่ะผู้แต่งเราก็สามารถเปิดได้นะเปิดไปในหน้าที่2นะครับ ดูตรงกลางเขาจะเขียนไว้ว่าสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ผู้แต่งนะครับเราเขียนลงไปว่าสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา จากนั้นนะครับจากอะไรล่ะจากเราก็เขียนต่อไปว่า หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่5นะต่อจากนั้นเราก็เขียนคำว่าความว่า นะครับเมื่อสิ้นสุดคำว่าความว่า เราต้องขึ้นย่อหน้าใหม่ นะครับเราต้องขึ้นย่อหน้าใหม่เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะเป็นของส่วน เนื้อเรื่องแล้วนะครับซึ่งพอขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับย่อหน้าของเราก็ต้องให้ตรงกับย่อหน้าด้านบนด้วย จากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับเขียน เรียบเรียงใหม่นะครับตามคำพูดของเราในเรื่องของครอบครัวพอเพียงนะครับเก็บคะแนน10คะแนน เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย จากนั้นให้เรานะครับ ไปอ่านในเรื่องของครอบครัวพอเพียงและบทอ่านเสริมอ่านทั้งหมดเลยนะครับจนกระทั่ง ถึงหน้าที่ 15นะครับอ่านจนกระทั่ง ถึงหน้าที่ 15 จากนั้นเรามาตอบคำถาม ให้นักเรียนเขียนคำสั่ง จงตอบคำถามต่อไปนี้ ตีเส้นใต้2เส้น นักเรียนจะทำในข้อที่ 1 2 และ 3 ตรงชวนกันคิดช่วยกันตอบ นักเรียนก็เขียนลงไปในข้อ 1 สถานที่สำคัญในท้องถิ่นของนักเรียนมีอะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนต่อแล้วก็ตอบมานะครับเขียนให้เรียบร้อยเสร็จ1ข้อตีเส้นใต้ด้วย 2. แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง ตอบมาและมีความเป็นมานะครับอย่างไร ตรงนี้เราสามารถที่จะไปสืบค้นนะครับในช่องทางทาง YouTube ก็ได้นะครับเราสะดวกในการที่ค้นหาแบบไหนเราก็ไปหามานะครับเสร็จแล้วตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย ทีนี้เราไปดูข้อ 3 ภาพเขียนที่พังแต้ม และภาพเขียนที่อียิปต์มีความคล้ายคลึงกันอย่างน่ามหัศจรรย์ ตรงนี้นี่หมายความว่าอย่างไร อธิบายมาตามความเข้าใจของเราให้ละเอียดนะครับเป็นคะแนนเก็บเช่นกัน ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานในภาษาพาทีเล่มนี้ ก็จะเป็นการเขียนย่อความนะครับในบทที่ 1 ในเรื่องของครอบครัวพอเพียงและแบบฝึกหัดตอบคำถาม3ข้อท้ายบทนะครับนักเรียนต้องทำเป็นหลักฐานนะครับเก็บไว้คุณครูจะเรียกเก็บคะแนนจากตรงนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียน หยิบหลักภาษาของเราขึ้นมานะครับหยิบหลักภาษาของเราขึ้นมา เปิดไปในหน้าที่ 28 ในวันนี้นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องของ ภาษาถิ่น บอกความเป็นไทย นะครับ ตัวชี้วัดในเรื่องนี้ก็คือเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐาน กับภาษาถิ่น ทีนี้เราไปดูต่อกันครับ แผนผังสาระการเรียนรู้การเปรียบเทียบ ภาษาไทยมาตรฐาน กับภาษาถิ่น แบ่งเป็นอะไรบ้างล่ะ 1. ภาษาถิ่นเหนือ 2. ภาษาถิ่นอีสาน 3. ภาษาถิ่นใต้นะครับในที่นี้เนี่ยภาษาที่เราใช้เนี่ย เป็นมาตรฐานเลยนั่นก็คือภาษากลางนั่นเองครับ ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองที่กำหนด สังเกตคำอักษรสีต่างๆเป็นคำภาษาถิ่นใด ภาษาถิ่นบอกความเป็นไทย นักเรียนนะครับลองเดาดูสิ ลองคาดคะเนหรือวิเคราะห์ดูสิว่าคำในภาษาไทยเนี่ยนะครับสีต่างๆนะครับตรงนี้นะครับนักเรียนคิดว่า คำใดจัดอยู่ในภาษาถิ่นใดนะครับ เบิ่งพอรวมทั้งแลแปลว่าดู รอยจังหู้ลำแต้ว่าภาษาถิ่น ใช้แทนคำอร่อยเหลือเมื่อได้กิน จะได้ยินแซ่บอีหลีที่บ้านเฮา ไปภาคใดเรียนรู้คำใช้ถูกต้อง แม้ไม่คล่องเพียงเข้าใจความหมายเขา ภาษาถิ่น บอกความตามลำเนา บรรพบุรุษเราใช้มาแต่ช้านาน ทีนี้ก็จะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับที่เขาเน้นเป็นสีๆไว้ มีคำว่าเบิก มีคำว่าพอ มีคำว่าแร รอยจังวู้ รำแต้แซบอีหลี เห่าทีนี้นะครับนักเรียนลองดูนะครับว่าแต่ละคำเนี่ยจัดอยู่ใน ภาคใด ไปดูซิว่าเรานะครับจัดลำดับตามความคิดของเราได้ถูกต้องหรือไม่ ภาษาเหนือเนี่ยนะครับมีคำว่าอะไรพอ ถ้าเป็นอีสานเบิกภาษาใต้แรนะครับรวมกันนะครับตรงนี้เป็นภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษากลางแปลว่าดู ลำแต้แซบอีหลี รอยจังหู้แปลว่าอร่อยตรงนี้ภาษาไทยมาตรฐานก็คืออร่อย คำว่าเฮานะเหนืออีสานก็เฮา ภาษาถิ่นใต้ก็เราตรงนี้ภาษาไทยมาตรฐานก็คือคำว่าเรานั่นเองครับ จากตรงนี้เนี่ยนะครับเราไปดูนะครับภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย คืออะไร ภาษาไทย มาตรฐานนะครับก็คือภาษา ที่ถือเป็นเกณฑ์ในการสื่อสาร และยอมรับกันทั่วไป ซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้กำหนดให้ใช้ภาษาไทยสำเนียงคนกรุงเทพนะครับเป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาทางการนั่นเอง นะครับส่วนภาษาถิ่นเนี่ย นะครับ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกัน ในชีวิตประจำวันเฉพาะถิ่นเฉพาะภาคซึ่งจะแบ่งตามลักษณะทางภูมิภาคใหญ่ๆได้3ภาษาด้วยกันนะครับก็คือภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้อีกทั้งภาษาถิ่นเนี่ย นะครับมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานถ้าเรามาดูเราลองสังเกตดูนะครับซึ่งความแตกต่างนั้นเนี่ย มักเป็นในเรื่องของระบบของเสียง มีทั้งเสียงวรรณยุกต์ มีทั้งเสียงสระ และเสียงของพยัญชนะ เช่นนะครับ คำที่ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย ใช้รอเรือภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาภาคกลางนั่นเอง ภาษาเหนือก็จะใช้เป็นฮอนกฮูก เช่นคำว่ารักเนี่ย ภาษาเหนือก็เป็นฮัก เรือนเป็นเฮือน ร้องเป็นฮ้องนะครับตรงนี้ ภาษาเหนือเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าภาษาคำเมืองก็ได้ ภาษาล้านนาก็ได้หรืออาจจะเป็นภาษาถิ่นพายัพตรงนี้ก็ได้นะครับทีนี้เราไปดูต่อกันในหนังสือของเรา นะครับหลักภาษาในหน้าที่ 29 นะครับภาษาถิ่นนะทีนี้เราจะไปเรียนกันภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้นะครับ3ภาษานะครับล้วนแต่ เป็นภาษาไทยทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ ทีนี้เราไปดูต่อก่อน ตัวอย่างนะครับภาษาถิ่นเหนือก็คือละอ่อน ละอ่อนก็คืออะไรล่ะก็คือเด็กๆดอกจุมป๋านะครับตรงที่นี้เขาใช้ดอกอะไรลงในที่นี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นดอกลีลาวดี นะครับแล้วก็มีรถถีบรถถีบก็คือรถจักรยานนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของภาษาถิ่นอีสานบักโมอะไรลูกบักโมก็คือแตงโม แมงกะบี้นะครับก็คือแมลงปอพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับตรงนี้ก็ปู่ย่าตายายนะครับ ตัวอย่างของภาษาใต้ภาษาใต้เนี่ยเรียน คืออะไรก็คือทุเรียนแมงพีก็คือผีเสื้อนะครับเราเรียกว่าผีเสื้อภาษากลางชั้นชั้นนี่ก็คืออะไรปิ่นโตครับ ตัวอย่างการเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐาน กับภาษาถิ่น ทีนี้เนี่ยเราไปดู นะครับภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยนะครับตรงนี้มีไว้เพื่อให้เข้าใจนะครับความหมายในภาษาถิ่นนั้นๆให้ตรงกัน ผู้หญิง นะครับผู้หญิง นะครับถ้าเป็นภาษาเหนือก็แม่หญิง นะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็แม่ยิ่ง ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือก็หญิง ผู้ชายภาษาเหนือป้อจายนะครับถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานก็พอซ้ายนะครับถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกชาย พริกภาษาเหนือพริก อีสานบักพริกนะครับถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้ก็คือดีปลี ข้าวโพดนะครับถ้าเป็นภาษาเหนือข้าวสาลี อีสานเขาโพดถ้าเป็นภาษาใต้นะครับก็เรียกว่าโข สำหรับผลไม้สับปะรดนะครับภาษาเหนือบักขนัด อีสานบักนัด ถ้าเป็นภาษาใต้ก็ยานัดนะครับ ต่อไปน้อยนา นะครับน้อยนา ถ้าเป็นภาษาเหนือก็บันน้อยแน่ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็บักเขียบ ถ้าเป็นภาษาใต้ก็ หน่อยนานะครับตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นยังไงเรียกต่างกันเรียกต่างกันนะครับอีกทั้งสำนวนภาษาก็เป็นยังไงต่างกันด้วยนะครับ ต่อไปเราไปดูต่อนะครับดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยนะครับถ้าเป็นดอกปีบดอกปีบเป็นลักษณะดอกสีขาวๆก้านของเขาจะยาวๆนะครับก้านดอกของเขาจะยาวๆดอกมีกลิ่นหอมถ้าเป็นภาษาเหนือเราเรียกว่าดอกกาสรอง ถ้าเป็นอีสานก็เป็นกางขอน ถ้าเป็นภาษาใต้ก็ ปีบนะครับปีบ บานไม่รู้โรยบานไม่รู้โรยเนี่ยภาษาเหนือก็เป็นตะล่อม ถ้าเป็นภาษาอีสานภาษาอีสานก็3 ปีบ่อหิ้ว น่าจะเรียกตามลักษณะของดอกของเขา เพราะดอกของเขาเนี่ยเมื่อแห้งลักษณะของเขาก็จะคงอยู่นะบานไม่รู้โรยถ้าเป็นภาษาใต้เราเรียกว่ากุนหยี สำหรับในหมวดของเครื่องใช้นะครับ กระจกเนี่ย ภาษาเหนือเราเรียกว่าแว่น อีสานก็เป็นแวน ภาษาใต้ก็เป็นจก ทัพพีทัพพีภาษาเหนือก็คือปาร์ค ถ้าเป็นภาษาอีสานสารพี ถ้าเป็นภาษาใต้เราเรียกว่าหวักนะครับเรียกว่าหวักนะครับ ทีนี้ไปดูต่อไปดูในหมวดของคำกริยาบ้าง ในหมวดของคำกริยาเนี่ยนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานคำว่าวิ่ง คำว่าวิ่งเนี่ยภาษาเหนือเรียกว่าล่น อีสานแลนภาษาใต้แร่นนะครับ ถ้าโกหกภาษาเหนือขี้จุนะครับอีสานขี้ตัวนะครับภาษาใต้ขี้ฮอกนะครับตรงนี้แปลว่าโกหก ต่อไปคำว่าพูดนะครับพูดเนี่ยภาษาเหนืออู้นะครับอีสานก็เป็นว่าวถ้าเป็นภาษาใต้นี่ก็เป็นไงแรงนะครับแรง สำหรับเกี่ยวกับในเรื่องของรสชาตินะครับรสชาติ อร่อย ภาษาเหนือก็ลำอีสานก็แซ่บถ้าเป็นภาษาใต้ก็ร่อยนะครับเปรี้ยว เปรี้ยวภาษาเหนือก็ส้ม อีสานสมนะครับถ้าเป็นภาษาใต้ก็เปรี้ยวนะครับ ต่อไปนะครับ สรุปความรู้ในเรื่องนี้นะครับภาษาถิ่นเนี่ยนะครับ ใช้สื่อสารเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งมีความแตกต่างกันในด้านของเสียง ภาษาถิ่นเหนือเนี่ยเสียงของคำก็จะลากยาวนะครับช้าๆแล้วก็อ่อนหวาน นะครับส่วนภาษาถิ่นอีสานเนี่ยออกเสียงค่อนข้างเร็ว หนักแน่น คำส่วนใหญ่ก็จะมีเสียงสูง ส่วนถ้าเป็นภาษาใต้หรือถิ่นใต้ก็จะใช้คำที่สั้นๆนะครับแล้วก็ออกเสียงห้วนและก็เร็วด้วย ตรงนี้ นะครับทีนี้เนี่ยนะครับในหนังสือของนักเรียน ก็จะมีนะครับ
จะได้
ในส่วนของในหน้าที่ 31 การเรียนรู้ในเรื่องของภาษาถิ่นเนี่ยให้เข้าใจความหมายของคำ ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย เราอาศัยอยู่ในท้องถิ่นใดเราก็ควรที่จะเรียนรู้ภาษาถิ่น นั้นไว้เพื่อใช้ติดต่อ สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน และเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นด้วยนะครับนอกจากนี้เราควรที่จะเรียนรู้ภาษาถิ่นอื่นด้วย เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เข้าใจภาษาและวัฒนธรรมของแต่ละถิ่น พร้อมทั้งต้องเรียนรู้ภาษาไทยมาตรฐาน เพื่อใช้ให้ถูกต้องในโอกาสที่เหมาะสม นะครับทีนี้เราไปดูภาษาถิ่นเหนือนะครับ ในหนังสือของเราเขาบอกว่ายังไงยินดีนัก ยินดีนักยินดีนักเจ้าตี้มาแอวเจียงใหม่ เฮามีพระธาตุดอยสุเทพคู่บ้านคู่เมือง ไผมาแอวเจียงใหม่แล้วมาได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมายังบะถึงเจียงใหม่เน้อเจ้า ตรงนี้ ถ้าตรงกับภาษากลางเนี่ย นะครับ ก็จะได้ความหมายว่า ยินดีมากๆค่ะ ที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เรามีพระธาตุดอยสุเทพคู่บ้านคู่เมือง ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพก็เหมือนมายังไม่ถึงเชียงใหม่นะคะนะครับตรงนี้นะครับสำเนียงของครูนะครับก็อาจจะออกมานะครับไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนซะทีเดียวตรงนี้นะครับคุณครูต้องขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นอีสานเนี่ยมื้ออื่นพวกเฮาสิไปเลาะนำกัน แล้วสิไปกินปลาเผาปิ้งไก่กับตำบักหุ่งใส่ปลาแดกฮ้านข้างวัดเพิ่นว่าแซ่บอีหลี ทีนี้เป็นภาษากลางบ้างล่ะ พรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วจะไปกินปลาเผา ไก่ย่าง กับส้มตำใส่ปลาร้าที่ร้านข้างวัด เขาว่าอร่อยมากนะครับ ต่อไปเราไปดู ภาษาใต้ ปักใต้บ้านเรามีเขามีเรคลองห้วยสวนตอสวนยางสวนลองกองแสนอุดมสมบูรณ์นะครับ
ต่อไปนะครับเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
ทีนี้เราไปดูนะครับ
การเก็บรักษา
เขาบอกไว้ว่าภาคใต้บ้านเราเนี่ย
นะครับ
มีภูเขา มีทะเล แม่น้ำ ลำธารสวนสตอสวนยางพาราสวนลองกองและอื่นๆแสนอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้นะครับ
เสร็จนะครับควร
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับภาษาถิ่นอีสานของเรานะครับก็นิยมนำมาทำเป็นอะไรเป็นละครนักเรียนก็สามารถที่จะติดตามดูนะครับจากละครก็ได้ลองดูสิครับว่าคำนี้แปลว่าอะไรเราเข้าใจความหมายไหมถ้าเราไม่เข้าใจเราก็เป็นยังไงเราสามารถที่จะสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำไมถึงตรงนั้นล่ะทำไม เราถึงต้องเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของภาษาถิ่นโดยส่วนหนึ่งก็คือจะได้เป็นการร่วมกันอนุรักษ์นะครับภาษาถิ่นเพราะภาษาถิ่นเนี่ยก็คือภาษาไทยดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ควรที่จะร่วมกันเรียนรู้และก็อนุรักษ์ไว้เพราะภาษาไทยเนี่ย ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยนั่นเองครับในวันนี้นะครับสำหรับการบรรยายเกี่ยวกับในเรื่องของภาษาถิ่นนะครับ ครูชัดพงศ์ก็ต้องขอจบการบรรยายในวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมนะครับงานที่คุณครูฝากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การเขียนย่อความและก็แบบฝึกหัดท้ายบทเป็นคะแนนเก็บ ด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูต้องขอจบการบรรยายไปก่อนนะครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับสวัสดีครับโชคดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ภาพธรรมชาตินะครับก็คือ